กินไหนมองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อยโชว์เป็นหุ่นหน่อย โชว์หุ่นหน่อย โชว์หุ่นหน่อย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสิงโตพากินนะครับผมนี่เลย วันนี้เราอยู่กับ ผัดหอยลายนะจ๊ะ ดูเลยจ้ะดูตัว ใหญ่มาก ใหญ่ไหมใหญ่นะ ดูดิจะติดตริ้งเลยอ่ะ อืม ใหญ่ๆแบบนี้นี่ หากินยากนะครับกว่าจะไปได้มา อืมกินกับมะเขือครับ อืม ตัวใหญ่ อืม คนได้ ยังไม่เอาเฮ้ยเราเดี๋ยวนี้เรามีเพื่อนด้วยนะ มีเพื่อนกินด้วย นี่เลย น้องเหมียวมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อหน่อยสิ อ้าวนั่งเป็นหุ่นหน่อย กินอะไรลูกกินอะไร กินอะไรมองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อยโชว์เป็นหุ่นหน่อย โชว์หุ่นหน่อย โชว์หุ่นหน่อย อืม อืมอร่อยอร่อย อืม อืม น่าลูก หิวข้าวบอกเลย ตัวใหญ่ สงสัยต้องได้ไปตัดผมแล้วรำคาญผมเหลือเกิน อ่าตัวใหญ่ อืม หวานมัน อืม อืม กินข้าวสวยร้อนๆบอกเลยยังเด็ด ขออนุญาตครับ อันนี้ปลูกเองนะ ข้างบ้าน โอ้ยจะหมดแล้ว ยังมีอีกนะ อืมน้ำเยอะๆต้องอย่างนี้ ข้าวสวยร้อนๆนี่เป็นอะไรที่เด็ดมาก ครับ ตัวใหญ่นะ อืม อืม กินกับผักสดๆนี่ เวลาจะเข้ากันสุดๆ อันนี้มีไข่ด้วยนะครับไว้แก้เผ็ด ผัดหอยลาย ครับไข่เจียวร้อนๆนี่ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ เผ็ด เดี๋ยวผมฝากช่องสิงโตพากินไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมกินอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเสาะหามาให้กิน เดี๋ยวที่ อี พี ต่อไปนะครับ ผมอาจจะไปถ่ายพวกในป่าไปหาวัตถุดิบ แล้วก็ขั้นตอนการทำให้ดูอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ขั้นแล้วก็ตอนกินได้ โอเคครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ